สวัสดีครับวันนี้มีแขกมาที่บ้านนะฮะพี่เสือรอ เอฟ ซี ที่จะมาดูห้องก็ไม่มีใครมาเลยนะฮะสงสัยพี่เสือจะโดนหลอกแล้วเนาะนะครับ อ่ะนะครับวันนี้ฮะแขกรับเชิญนะครับ วันนี้มาทำอะไร
เล่นน้ำค่ะ บอกสิลูกเล่นน้ำค่ะ
มาเล่นน้ำนะฮะโอเคนะเดี๋ยวเราไป ดูชูใจเล่นน้ำดีกว่าคุณผู้ช
เย่เย่ เย่เย่ดิ
ม
เย่เย่ ขอลูกบอลค่ะลูกอะไร
เอาอะไรคะขออะไรคะ ลูกบอล
ลูกบอลกี่อันคะ
เอากี่อันลูก หาไม่เอาแล้วไม่ให้แล้วทางนั้นน่ะ ไม่ให้ลูกบอลแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ
ให้ลุงนะ อะไรนะ
<laughs>
ไหนสีม่วงบอกป๊าป๊า
ได้ลูกเป็ดแล้วก็จะเอาลูกบอลด้วยนะ
ไหนสีม่วงอยู่ไหน โอ้นะชี้ถูกด้วยนะสีสีม่วงอ๋อสีม่วงอ๋ออ่าสีม่วงสีม่วงอันนั้นสีอะไร
นี่เหรอคะ
เป็นลูกบอลเลย
ไหม เล่นแต่เดี๋ยวเรารอป๊าป๊าก่อน เออเดี๋ยวพุ่นมันลงไม่ได้ตรงนั้นนะนู่นไปดูพี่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 อยู่ตรงนู้นไปพี่พี่ตรงนั้นเดี๋ยวเอาชุดก่อน ไปนู่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาไปแม่อุ้มไป
ตอนเย็นค่อยมาใหม่มา
ตอนเย็นเข้ามานะป๊าป๊ามานะไปเอาชุดก่อนนะ
โอเคโอเค
โอเคไหมคะ วัยรุ่นใจร้อนจังเลย
ไหนไปดูพี่ก่อนไปเดี๋ยวบอกให้ลุงพาเล่นน้
เดินไปทางโน้นดีกว่าลมมันดีกว่าเดินแล้วก็เดินอ้อมมาทางโน้นน่ะ
ำงั้นเดี๋ยวฉันเอานี่ก่อน จะเล่นเราบอกลุงสิ ใจขอเล่นน้ำค่ะ ไม่ขอเล่นน้ำค่ะ ขอเล่นน้ำบอกลุงดิลุงจ๋า ใจใจ ขอเล่นน้ำค่ะ ท่านจะดีพ่อกับลูกสอง ใจยิ้มหวานดิ ใจ ใจยิ้มหวานให้แม่ก่อน มันไม่ ลึก
แล้วเมื่อกี้เป็นไรลูก ลื่น
ข้างแตกเลยไหม มันก็นิ่งเป็นเลยเนาะมันนิ่งกัน
เออเขาก็อยากเล่นของเขานะเขาไม่อยากให้จับไง จะเดินเร็วทำไมเนี่ย
รู้มัน
เอ้ยเอาเอาเอาเดินเอาเดินเอาเอา
ใจมานี่ นี่ป๊าป๊าต้องพานมาจับอันนี้มันจะได้ไม่ลื่น ป๊าป๊ามาฝั่งนะ
ไม่ให้จับ
ไปกินข้าว
ตอนนี้ขึ้นจากเล่นน้ำแล้ว
ไม่ไปลูก
ก็ต้องนิดนึงหรอก
หมดแรง
มาเร็วเร็ว
นี่ไป
โอ้โหข้าวผัดน่ากินจังเลยข้าวผัดอะไรเนี่ย
โอ้ ข้าวผัดกุ้งค่ะเนี่ยมีกุ้งด้วยเอารวมกุ้งไว้ตรงนี้อันนั้นผักนะ
ว้าว มีกุ้งตัวโต
ไปกินผักด้วยเหรอ
มีไข่แดงด้วยโอ้กินผักด้วยเก่งจังเลย
กินไหมลูก มีนี่ มีอะไรกุ้งด้วย ปลาเสื้อใส่ตัวเดิม
มีการหยิบผักกินเองด้วยอ่ะเก่งมากๆเลย
อันนี้น้ำใจใจ ป๊าป๊าแกะให้
ว้าว อร่อยไหมคะ
อืม
โอ้มีความสุขกับการกินผัก
เก่งจังเลย อร่อยจริงจังเลยเนาะ กินกุ้งด้วยนะลูกนะอันนั้นกุ้งกับใบใจนะกินด้วย นั่น
ง่าว <laughs> มันขมเหรอ
เอาเช็ดปาก
ก็ผักคะน้ามันก็ขมสิ
เช็ดปากดีๆ
แต่ขมละมีประโยชน์รู้เปล่าขมมันมีประโยชน์นะ
นายกินกุ้งไป
กินกุ้งแทนอ่ะกินกุ้ง เออเข็ดฟันอ้ายอ้ายเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเอ้ย เอ้ย เออ
เด็กเล่นเหมือนใจใจ
เป็นไงวันนี้เล่นน้ำสนุกไหมคะ
บอกเลยสนุกค่ะ
อ้ายกินอะไร
สนุกค่ะบอกคุณครู
ไอ้เปลือกมะนาวเหรอ สนุกไหมเล่นน้ำ
สนุกไหม สนุกค่ะ
วันหลังมาอีกไหม
มาค่ะ
โอเค
สัญญาก่อนไปกับลุงก่อน โอเค ไปกับแม่ด้วยโอเค ขอบคุณค่ะ
หลังจากเล่นน้ำเหนื่อยๆนะฮะเราก็จะมากิน ร้านขนมจีนนะฮะแต่ว่าเราจะเอาไปกินที่บ้านนะครับ
ไตปลาเผ็ด เผ็ดไหมเนี่ยไตปลาไม่เหลือเนาะ ไตปลา ไตปลามีแค่นี้ค่ะ อ๋อมีอย่างเดียว ลองเดี๋ยวเอา
อ่าเดี๋ยวลุงตักเองเดี๋ยวลุงตักเอง นี่นะฮะผักเขาจะจัดไว้เป็นถาดๆล็อกๆอย่างนี้นะครับน่าทานมากเลย อันนี้มาร้านที่สองแล้วนะฮะร้านแรกหมดนะคุณผู้ชมดูนะฮะผัก โอ้มีมะเขือนี่ด้วย น้ำยานะน่าทานมากเลยนะครับ